สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ปล่อยต่องวดครับผมครับแนวทาง สามสำนักครับพี่น้องเนาะสามสำนักเด็ดสามสำนักดังครับบ่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวเด้อครับผม ตัวเด่นของพ่อครับพี่น้องเนาะ สูตรหนึ่งสูตรสองครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกัน พ่อก็ให้แนวทางมา แบบต่องวดนะครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับพ่อลาดพร้าวแล้วก็ ตัวเด่นของเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมครับเพิ่นก็ส่งมาให้ ครับกับน้ำเชียร์พารวยได้ครับผมแล้วก็สูตร อ่าเก่ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเก้ามาเชียร์เด่นครับ ก็คือจะเอาเลข สามสำนักนี่แหละครับพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เบิ่งพิจารณาตัวเด่นไปนำกันก่อนเด้อครับผม ครับ และที่สำคัญครับพี่น้องเนาะ จะมีสิทธิ์ที่จะวนหรือว่าประกบคู่กันอยู่ในนี้ครับ ในงวดวันที่เจ็ดครับผมเพิ่นก็ให้มาต่องวด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เก็บเป็นข้อมูลก่อนเด้อครับผมครับมีเวลา มื้อนี้วันเสาร์แล้วก็ วันอาทิตย์ครับพี่น้องเนาะแล้วก็รวมไปถึงวันจันทร์ คอยมาเบิ่ง อ่าเลขเด่นเลขชนกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนา ครับสามสำนักครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณ พ่อลาดพร้าวเด้อครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ใจดีครับส่งแนวทาง ลาวพัฒนา ตัวเด่นเดินดีให้ครับผมครับ ขอติดไว้เด้อครับพี่น้องเช่นเคยครับผม กับน้ำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ เอาไปเบิ่งกันเลยครับผมแนวทางเลขเด่นสามสำนักงวดวันที่เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะสำนักแรก วันที่สี่ที่ผ่านมาครับผมครับ เลข เข้า สูตรที่สองได้ครับพี่น้องเข้าสูตรที่สอง สามกับหกครับพี่น้องกอดข้อกันพร้อม สูตรที่หนึ่งหลุดครับผม ครับ ในคลิปนี้ก็จะโฟกัสไปถึงสูตรที่สองนะครับผมที่จะเอาไปประกบกับ แนวทาง อีกสองสำนักครับผมไม่ว่าจะเป็นเด่นเดินดีหรือว่า สูตรเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็จะบ่ถิ่มสูตรที่หนึ่งครับ เพราะว่างวดก้อนอันนี้ก็เขาทั้งสองสูตรนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง ครับงวดต่อมานี่เข้าสูตรที่สองครับ สามกับหก เอาเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ น้ำเชียร์พารวยสิบ่ประกบให้ได้อครับผมในชุดวินของเพิ่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ประกบเอาครับ ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวเจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างครับผมสูตรที่หนึ่งได้หกกับเจ็ดครับพี่น้อง สูตรที่สองได้สองกับห้าครับ ถ้าจะวิ่นกันกับวิ่นได้หกสองหกห้า เจ็ดสองเจ็ดห้าครับ หรือว่าจะวิ่นใน ตัวเอกก็ได้ได้อครับผมเคียงนี่ จะเป็นหกเจ็ดแล้วก็ สองห้าครับผม หกเจ็ดและสองห้า ครับเพื่อว่าวิ่น ในสูตรเดียวกันนี่ครับคือจังสามหก นี่นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ สำนักแรกครับผม ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าว ต่อมา เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้องครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ ได้สามสี่ห้าครับผมกดว่าหันได้สามสี่ห้า นี่ครับ สามหก งวดนี้ได้สามสี่ห้าแล้วก็มาเบิ้งงวดวันที่ เจ็ดครับพี่น้อง เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ด เนี่ยครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดครับ ได้ สองสามสี่เด้อครับผมสองสามสี่ครับ ได้สองสามสี่ครับพี่น้องเนาะ ต่อมาลาวพัฒนา เก้ามาเชียร์ครับผมเก้ามาเชียร์ ครับ เด่นบนล่างงวดว่าหันเข้าที่เก้าเด้อครับผมเข้าที่เก้าครับ รู้สึกว่า ทั้งสองสำนักบ่ว่าเก่ามาเชียร์และเด่นเดินดีครับ ไปประกบกับพอลาดพร้าวนี่จะเข้าทั้ง บนทั้งล่างเลยครับพี่น้องเก่ามาเชียร์ก็ เอาเก่าไปประกบกับพอลาดพร้าวก็ได้เก้าหกครับ เด่นเดินดีไปประกบก็ได้สามหกครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ครับ ลาวพัฒนาเก้ามาเชียร์ ครับ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดเด่นบนล่าง ศูนย์หนึ่งสอง ครับ ศูนย์หนึ่งสองครับพี่น้องศูนย์หนึ่งสอง ครับ เดี๋ยวบันนี้จะเอาสามสำนักครับพี่น้องเนาะมา ดึงเด่นวิ่นใส่กันครับผมครับ แต่ว่าก็จะ อ่า ยืนเลขพอลาดพร้าวไว้ที่เลข ตัวเด่นสูตรที่สองนะครับพี่น้องสูตรที่สองครับ กับสูตรที่หนึ่งเรียกมาอย่างละตัวครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เลยเอาหากับเจ็ดมาครับ ห้ากับเจ็ด ประกบเด่นเดินดีและเก้ามาเชียร์ครับผม เก้ามาเชียร์ได้ศูนย์หนึ่งสอง อ่าเด่นเดินดีได้สองสามสี่ครับผมก็คือศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี่ เอาไปประกบกับพอลาดพร้าว ก็คือเอาไปประกบกับเจ็ดและกับห้าครับพี่น้องเนาะ ครับไปประกบเจ็ดกับห้า ครับงวดนี้ก็เลยจะได้มา ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสามห้าสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็น ชุดพิเศษให้พี่น้องที่ได้ลอง ไปประกบเบิ้งครับ ก็คือเอาเจ็ดกับห้าเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าหกก็ออกไปบางหันครับพี่น้องเนาะเลยบ่ได้เอามา กับก็เลยเอา หกอาหากับเจ็ดมาประกบกับ ชุด นี่ครับผม ก็เอามาเชียร์ กับเด่นเดินดีครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า เน้นไปที่ สูตรที่สองครับผมก็คือหาครับพี่น้องเนาะก็จะได้แถวนี้ เด่นสุดๆสิเป็นหาสองเลยครับผมเพราะว่า เด่นเดินดีกับเก่ามาเชียร์นี่ชนกันที่ สองครับพี่น้องชนกันที่สอง ก็เลยโฟกัสไปที่ห้าสองแล้วก็เจ็ดสองด้วยครับพี่น้อง ห้าสองและเจ็ดสองครับ ถ้าเอาไปประกบกับพอละพาวครับพี่น้องเนาะ เด่นที่ห้าสองและเจ็ดสองครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาสามสำนักครับผม ครับไม่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีแล้วก็สูตรเก้ามาเชียร์เนี่ยแหละครับพี่น้องสูตรเก้ามาเชียร์ ครับลองประกบให้พี่น้องที่ ครับพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับงวดวันที่ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดครับ นี่แหละครับ ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดเลยสามสำนักนี้เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยว วันจันทร์ครับ น้ำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่ง ครับเอา ถ้าคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้า แนวทางลาวพัฒนาจิมานำเสนอสู่พี่น้องที่เป็นระดับต่อไป สวัสดีครับ